โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผม คมสัน KN อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจก บัตรทรูการีน่าจำนวน 50 บาท 1 ใบนะครับผม กติกาง่ายๆครับ ก็แค่เม้น UID แล้วก็ ทิ้ง Facebook ไว้ที่สำคัญ เหตุผลที่อยากได้เพราะอะไรนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ต่อมาผมก็จะแจก เพชรจำนวน 1,000 เพชรนะครับ ถ้าผู้ติดตามถึง 500 ผู้ติดตาม ย้ำนะครับ 1,000 เพชร ส่วนต่อมาเรามาดูของโค้ดปืนกันเลยครับผม โอเคครับ เราก็มาจะใส่โค้ดกัน นี่นะครับคือส่วนของโค้ด สามารถใช้ได้1คนแรกเท่านั้นนะครับผมย้ำสามารถใช้ได้1คนแรก ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดไลค์แชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Bring back the summer.